สวัสดีครับ มาพบกับ Honda HR-V 1.8 RS เกียร์ออโต้ปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 719,000 บาทครับ ลูกค้าประวัติดีออกรถจบอยู่ที่ 5,000 บาทครับ ผ่อนตกงวดละ 13,200 ครับ 6 ปี รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนครับ มือเดียวป้ายแดงครับ เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม Start Engine นะครับ เบาะหลังทั้งสองก็สะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก รุ่นท็อปสุดนะครับคันนี้ เป็นตัวหลังคาซันรูฟครับ พาโนรามา คันนี้สนใจดูรถได้ที่ เขตแจ้งวัฒนะนะครับ แถวไปรษณีย์หลักสี่ กรุงเทพครับ มี book service ครบนะครับกุญแจ2ดอก รถเข้าเช็คศูนย์ตลอดครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ